สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องบุญวาทย์มารับวัคซีนนะคะ แต่ว่า มีเหตุ เกิดขึ้นคือ ไม่ได้รับวัคซีนค่ะ ได้หยอดแค่เห็บหมัดนะคะ เพราะว่า น้องอาจจะ ตั้งท้องอย่างนี้ค่ะ ต้องไปอัลตราซาวด์ดูก่อนอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็รู้สึก ไม่ดีเลยค่ะ วันนี้ค่ะ มีแต่เหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ ก็ซื้อน้ำแข็งมาให้เด็กๆอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็หลังจากที่พาน้อง อุ้ย น้องบุญวาทค่ะ น้องบุญวาทไปรับวัคซีนมานะคะ ก็มีข่าวร้ายอีกแล้วค่ะ ก็คือน้องรับวัคซีนไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอสงสัยว่า น้องจะท้องนะคะ น้องจะท้องก็ต้อง ได้พาน้องไปอัลตราซาวด์ดูนะคะ ว่าชัดเจนหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ โอ้ยมาดูท่านอนนี้นะคะ คงจะเย็นดีนะคะ ตรงนี้ค่ะ น่าจะเย็นดีนะคะ โอ้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูน้องบุญส่งนะคะ บุญส่งนอนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็มา พูดถึงน้องบุญวาทนะคะ หลังจากที่ มีความสงสัยนะคะ ว่าจะท้องหรือไม่ท้องนะคะ ก็คุณหมอก็จับดู ก็ไม่แน่ใจก็เลยไม่ทำวัคซีนให้น้องนะคะ ก็คือหยอดแค่เห็บหมัดให้น้องนะคะ แม่น้อยก็ตอนนี้ เครียดมากนะคะ ตอนนี้เครียดมากเลย โห ถ้าสมมติว่าท้อง4ตัวนี้ 4 4 16 ขึ้นมาอีกเป็น10กว่าตัวนะคะ โอ้ ตอนนี้ก็ต้องพาน้องไปเช็คนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ พาน้องไปเช็ค ไปอัลตราซาวด์ดูนะคะ ว่า ท้องหรือไม่ท้องนะคะ จะได้รู้ผลเลยนะคะ ว่าจะได้ ทำหมันไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ดูท่านอนนะคะ น่าจะร้อนมากค่ะ อู้ยเหยียดขาขาค่ะขา โอ้ยดูท่า นอนนะคะ นอนค่ะ โอ้ยดูท่านอนนะคะ น่าจะเย็นดีนะคะเนี่ย โอ้โห มุมนี้ค่ะ มุมนี้เย็นนะคะ มุมนี้ค่ะ ส่วนตรงนู้นแม่น้อยก็ซื้อน้ำแข็งมาให้แล้วนะคะ น่าจะ เอามาให้เด็กๆตรงนี้หรือเปล่านะคะ บุญวาทก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ยหลีกซิหลีกซิลูกหลีกซิพี่บุญอุ้ม น้องบุญวาทก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆก็มาอออยู่กับแม่น้อยตรงนี้ค่ะ เอ้ย เย็นสบาย ดูท่านอนนะคะ ท่านอนนะ ดูมุมนี้ค่ะ โอ้ย ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็มาบอกเล่าเรื่องราวน้องบุญวาทนะคะ น่าจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับน้องบุญพระป่า บุญโฮม แล้วก็น้องบุญกฐินนะคะ เดี๋ยวจะได้คุยกับแม่ส้มอยู่ค่ะ เคสของน้องบุญวาทนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ